ก็เป็นหางของ พระพุทธรูปครับปางนาคปกนะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ย้ำนะครับว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับ ตัวนี้ผมอยู่ใต้ฐานของพระพุทธรูปนะครับ ก็เริ่มผุพังลงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมเต้ชอบเข้าป่าครับผม คลิปนี้นะครับ ผมก็ได้อยู่ที่ ภูเขานะครับ กลางป่านะครับ ผม ก็วันนี้ก็ลุยป่าคนเดียวครับ ในบรรยากาศที่ ไม่ค่อยจะมีแดดเลยนะครับ วันนี้นะ ก็เป็นบรรยากาศครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเนี่ยครับ ผม ก็ได้มีโอกาสนะครับ ว่างแล้วก็เคลียร์ภารกิจส่วนตัวของตัวเองนะครับ พาทุกคนนะครับมา สำรวจนะครับ เป็น สำนักสงฆ์ร้างนะครับ ตัวนี้นะครับ สอบถามข้อมูลมานะครับ น่าจะร้างมาไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วนะครับ ก็คือ สิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็โดนทุบมาแล้วนะครับ เนื่องจากอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ผมก็ คลิปนี้นะครับ ต้องเล่าก่อนนะครับ ว่าผมเคยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ2 ปีที่แล้วก็คือผมมาแบบ เดินมาเจอนะครับ ไม่ได้ตั้งใจแบบไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะครับ ว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับมา รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ จะยังคงสภาพแบบไหนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมได้ จะถ่ายภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ใน จุด แบบไหนนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เห็นว่านะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ที่ ถูกสร้างขึ้นนะครับ บริเวณริมหน้าผานะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมพร้อมกันครับว่าวันนี้นะครับ จะยังคงสภาพแบบไหนนะครับ หรือว่าอาจจะ ถูกทำลายไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาแล้วประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับ ผม ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เส้นทางฝั่งนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับ ของ บันไดทางขึ้นนะครับ ที่ขึ้นไปยังตัวสำนักสงฆ์นะครับ ก็เป็น พลานหินนะครับ ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ สิ่งที่เราพบเจอเลยครับ ก็ สถานที่แห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นนะครับ บริเวณหน้าผาหินนะครับ แล้วก็ ร่องรอยที่เจอมาได้เยอะสุดก็คือเป็น ที่ที่ น่าจะเป็นเสาหรือว่ามีป้ายติดบริเวณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ ด้านหน้าก็คือจะเป็นรูปปั้นของ พระพุทธรูปนะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านซ้ายของเรานะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งปลูกสร้างก็คือเป็นสร้างด้วย ปูนนะครับผม ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ก็ เขาขนปูนขนหินขึ้นมาสร้างนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ ประมาณ2ห้องนะครับ จากที่ผมขึ้นมาฝั่งด้านนี้นะครับ พื้นที่โดยรวมนะครับ เป็น พระลานหินนะครับ ก็คือจะไม่มีดินนะแล้วก็เป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ โดยรวมนะครับ พื้นที่นะครับ จากที่ผมเคยมานะครับ ก็ยังคง อยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเพิ่มเติมก็คือรกร้างมากขึ้นนะครับ ก็คือมีหญ้ามีอะไรขึ้นเต็มไปหมดนะครับ จากบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นบ่อนะครับ โอ้ ผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมนะครับว่า ตั้งสูงขนาดนี้ทำไมถึงมีน้ำใช้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ก็เป็น แทงน้ำนะครับ ประมาณ6แทงนะครับ แล้วก็มี แทงน้ำตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีน้ำไหลอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นแทงใหญ่แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็น พลานหินทั้งหมดเลยนะครับ ยาวไปเลยนะ ก็เป็นแทงน้ำนะครับ ที่ไหลนะครับเดี๋ยว โอ้มีน้ำไหลนะครับ แทงนี้น่าจะเพียงพอนะครับ ต่อการใช้น้ำตลอดทั้งปี แล้วก็เป็น ฝั่งด้านนี้เป็นเครื่องกรองน้ำครับ โดยรวมก็ครบหมดนะครับ แต่น่าจะติดตรงที่ เป็นเขตป่าสงวนนะครับ นี่ครับผม ขึ้นมาฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ทางเดินจงกรมนะครับ ของพระนะครับ นี่ ข้างบนก็จะเป็นเพิงถ้ำนะครับ ที่เรา พบเจอนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีดินนะจะเป็นพลานหินนะครับ เส้นทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นทางเดินจงกรมแล้วก็ สิ่งที่ผมคิดไว้นะครับ แต่ก่อนนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ จะเป็นไอ ศาลาของตัวสำนักสงฆ์นะครับ เพราะว่าเป็น ร่องรอยนะครับ ของการมุงหลังคาออกมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีการปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ แล้วก็มี ร่องรอยนะครับของ เป็นตู้กระจกด้านในนะครับ เป็น น่าจะเคยมีพระพุทธรูปนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือเป็นใต้เพิงหินนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นเพิงหินเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเพิงหิน ตรงนี้น่าจะเคยเป็นศาลาวัดนะครับ ก็พอเราเข้ามาฝั่งนั้นนี้นะครับ ก็ สิ่งที่พบเจอเลยนะครับ ก็จะเป็นข้างในนะครับ ก็จะเป็น แหล่งน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำหรือเปล่านะครับ ยังมีน้ำอยู่นะครับผม แล้วก็ข้างบนนี้นะครับ ก็จะยังหลงเหลือเป็น พระพุทธรูปนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเพิงหินนะครับ พอ บรรยากาศนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น ศาลาตรงนี้นะครับผม ก็จะถามว่าวังเวียงไหมก็ ถ้ามาตอนกลางคืนก็วังเวียงเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมมาตอนเช้าเลยนะ ก็ น่าจะโดนทุบทำลายไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งด้านนี้ครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ขึ้นมานะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ น่าเคยเป็นกุฏิพระหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้นะ ก็คือแบบว่า ข้างบนนะครับ ข้างบนนี้นะผมว่าน่าจะเคยเป็น เหมือนมีพื้นอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อ นี่ครับเป็นหน้าผา แล้วก็จุดนี้นะครับ เหมือนจะมีพระท่านนะครับ เอาปูนมาโบกนะครับ แล้วก็ เขียนเป็นลวดลายนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะลื่นมากนะครับบริเวณนี้ เป็นลวดลายนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่จุดสูงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้เลย จุดนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ เป็นทางเดินแล้วก็รู้สึกว่าจะมีบ่อน้ำเยอะมากนะครับ เห็นไหม อ๋อ น่าจะเป็นน้ำไหลลงมาจากข้างบนนะครับ อ๋อตัวนี้ก็เป็นหางของ พระพุทธรูปครับปางนาคปกนะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ย้ำนะครับ ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับ ตัวนี้ผมอยู่ใต้ฐานของพระพุทธรูปนะครับ เพราะเริ่มผุพังลงมาแล้วนะครับ โห เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้าครับ ครับตัวนี้คือ บริเวณด้านหน้านะครับที่เราเจอนะครับ ฝั่งด้านข้างครับก็ ฝั่งนั้นนะครับจะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ขึ้นไปแล้วก็วนไป ข้างบนนะครับซึ่งน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะอยู่แค่ เป็นพระพุทธรูปอยู่บริเวณหน้าผานะครับ แล้วก็ฝั่ง ตรงข้ามมานะครับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ครับเป็นบันไดนะครับ โหฝั่งนี้ก็เป็น พลานหินนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมไปหาว่าน่าจะมีกุฏิพระนะครับ โอ้ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ทางเดินเดี๋ยวไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะครับแต่ผมมารอบก่อนนะไม่มีกุฏินะครับหรือว่าเป็นอยู่ที่ แต่ว่ายังรอยใหม่นะครับเป็นรอยของชาวบ้านหรือเปล่านะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ นะครับรอยเดินมาฝั่งนี้นะครับ นี่เป็น แต่ว่ามันสะอาดมากเลยนะครับหรือว่าเขามาทำแนวกันไฟหรือเปล่า แต่ตรงนี้น่าจะเคยมีพระมา อยู่หรือเปล่านะครับมีทางเดินจงกรมนะครับบริเวณนี้นะ เป็นคล้ายๆกับกุฏินะครับหรือว่าเป็นพระท่านน่าจะมาปรากฏบริเวณนี้นะครับ นะ อ๋อน่าจะใช่ครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ เป็นเตานะครับเหมือนกับใช้ต้มน้ำนะครับ นี่ก็เป็นรังต่อข้างบนนะครับ โอ้ แล้วขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ สะอาดมากเลยนะ ครับ ก็คือไม่รกเลยนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ โห นี่ครับที่ผมอยากพามันเจอเป็นคล้ายๆกับเสาหินนะครับ ที่ผมเคยไปเจอตรงอำเภอนาเกียตรงนั้นเขาเรียกว่าถ้ำเกียบนะครับ ถ้ำเกียบแล้วก็มีประมาณ2ต้นฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทางรกมากนะครับ โอ้ โหใหญ่มากครับ บริเวณนี้ โอ้ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจด้านหน้าฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ อ๋อ โอ้ ก็อยู่เบื้องต้นก็คืออยู่ในแนวไอ้ลานหินนะครับ แต่ว่า ลวดลายของผาหินนะครับ โอ้เป็นลวดลายเลยนะครับ จะออกเหลืองทองๆนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นดูข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรอีกไหมนะครับ เป็น ถูกสร้างด้วยปูนนะครับแต่ชันมาก เดี๋ยว แต่ก่อนผมรู้สึกว่า บริเวณนี้มีราวบันไดเหล็ก แต่ปัจจุบันน่าจะโดนตัดไปแล้วนะครับ ผมว่าอยู่อะไรมันหายไป ป๋อ โอ้ ชันเอาเรื่องครับ โอ้ ตัวนี้คือข้างบนนะครับ โอ้ โหมีพระพุทธรูปครับข้างบน โห อยู่ใน ลานหินนะครับ อยู่ข้างบนสุดนะครับ โอ้ เดี๋ยวได้มาแล้วเดี๋ยวผมขอกราบพระพุทธรูปครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ขอ ในการเข้ามาณสถานที่แห่งนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อครับ บริเวณอีกจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านบนของ พระประธานนะครับ ที่ผมกำลังเดินมาตรงนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณหน้าผาสูงนะครับ เห็นไหม ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น พระ บริเวณสำนักสงฆ์ที่ผมพาเดินสำรวจเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น พระประธานนะครับ อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ เห็นไหม โอ้ สูงมากๆครับ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศก็ ดีที่วันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ ก็เลย พออยู่ได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ฝั่งด้านล่างก็จะเป็นทางเดินจงกรมแล้วก็แทงน้ำนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ได้พาสำรวจนะครับ เป็น ที่พักสงฆ์ร้างนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เขาเรียกว่าที่พักสงฆ์ร้างนะครับ ห้วยหมูโตนนะครับ ผม นะครับ ก็ด้านหลังผมก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมน่าจะต้องได้เดินทางกลับ ออกจากป่าแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะ เหมือนฝนจะตกนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมเรื่อยๆครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ห่างหายไปนานนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ น่าจะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเต้ชอบเข้าป่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ